จากเด็กหนุ่มต่างจังหวัดมุ่งสู่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่ในสายงานปราบปรามในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศมามากกว่า สี่สิบ ปี ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งสุดท้ายกับตำแหน่งจเรตำรวจ ก่อนเกษียณอายุราชการ บนเส้นทางการทำงานจากนายร้อยตำรวจ สู่บทบาทสมาชิกวุฒิสภา มุมมองและแนวคิดในการทำงานของท่านผู้นี้จะเป็นอย่างไร กับมือปราบสว พลตำรวจตรีเกริก กัลยาณมิตร
ผมเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร นะครับสี่ปีแล้วก็ ต่อมาก็มาเป็นรองจเรตำรวจนะครับ โดย ถูกย้ายมาทางการเมือง ก็เนื่องจากว่า ในพื้นที่จังหวัดพิจิตร มีการเลือกตั้ง นะครับ นักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็ โดยที่เรามีความเข้มงวดในการทำงาน ป้องกันการการซื้อสิทธิ์เสียเสียง ก็ทำให้ นักการเมืองไม่พอใจแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ โดนถูกย้ายมาอยู่ที่จเรตำรวจ นะครับ แล้วก็มาเกษียณอายุ ที่จเรตำรวจในในตำแหน่งรองจเรตำรวจนะ ผมถือว่าประชาชนเนี่ย ที่ขึ้นมาบนสถานีตำรวจเนี่ย เขาต้องมีทุกข์ ฉะนั้น เราต้องคลายทุกข์เขา แล้วประชาชนที่ขึ้นมาบนสถานีตำรวจเนี่ย มีหลากหลายอาชีพ นะครับเราต้องเมตตา ต่อเขา เหมือนว่าเป็นญาติเขา ผมคิดอยู่เสมอว่า เราทำบุญกับประชาชน ที่เขามาแจ้งความ ร้องทุกข์ทำยังไงให้เขาเดินกลับลงไป จากสถานีตำรวจแล้วเนี่ยเขายิ้มและสบายใจ ผมมาอยู่ในหน้าที่นี้เนี่ย ก็เหมือนกับเป็น ตำรวจเหมือนกัน นะทำหน้าที่ในการศึกษาตรวจสอบ ในเรื่องการทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาล ในขณะนี้ นะครับฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรมากนักนอกจากนี้เนี่ย ก็ยังดีอีกอย่างหนึ่งคือมีหน้าที่ตรวจสอบ ในการทำงานเจ้าที่ของรัฐ นี่คือหน้าที่ของวุฒิสภาแล้วก็ออกกฎหมาย ก็เห็นว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ย เปิดช่องให้ วุฒิสมาชิกเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย มีการสรรหา โดยที่ไม่ต้องมีเงินมีทอง ลงไปแข่งขัน เราต้องยอมรับว่าการเมืองเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวเนี่ย ถ้าไม่มีเงินแล้วเนี่ย โอกาสที่จะมาเล่นการเมือง จะมานั่งอยู่ในสภาแห่งนี้ยากลำบาก ก็ผมก็ลงทุนเพียงแค่ ห้าพัน บาท ก็ลงไปสมัครดู ผลที่ออกมาก็คือก็ได้ นะครับแล้วก็มานั่งอยู่ใน สภาแห่งนี้ แล้วก็มาทำหน้าที่ในการ ศึกษาตรวจสอบทุจริต ร่วมกับคุณรสนาโตสิตระกูล ผลงานที่ผมทำเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องตรวจสอบการทุจริต การบุกรุกทำลายป่า นะครับจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ย ก็หลายสิบเรื่องนะครับ ในช่วงเกือบสามปีที่มาทำงานเนี่ย ที่ผมลงพื้นที่ ก็ นอกจากตำแหน่งอันนี้แล้วเนี่ยผมยังมีทำงานอยู่ในของคณะวิทยาศาสตร์ กับท่านประสิทธิ์โพธสุทน แล้วก็ท่านก็ได้มอบหมายผมเป็นประธาน อนุตรวจสอบ สอบสวน ในเรื่องการทุจริต เกี่ยวกับเรื่อง การสื่อสารด้วยซึ่งผมก็สามารถที่จะ ดำเนินสอบสวนดำเนินคดี กับผู้ที่กระทำผิด คือผู้จัดการใหญ่ ในเรื่องที่ทุจริตในเรื่องนี้ มาดำเนินคดีนะ ได้ในคดีนี้ซึ่งก็สามารถที่จะเราจะต้องเรียกร้องเงินต่อไป ในเรื่องเกี่ยวกับละเมิดเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยกระทำผิดแล้วเนี่ยเงินของหลวงเนี่ย ก็ย่อมไม่สูญหาย ในเรื่องของ การตัดไม้ทำลายป่า ในพื้นที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าไร่ ในเขตพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ที่บ้านหนองโนนะครับ โดย มหาวิทยาลัยราชภัฏ ของมหาสารคามเนี่ย อ้างว่าจะไปสร้างในคณะ ที่ป่าที่ป่าสาธารณะซึ่งมีป่า เป็นป่าดงดิบนะครับแล้วก็ พืชพันธุ์พืชพันธุ์ไม้เนี่ยหนาแน่น แล้วก็ชาวบ้านเนี่ย เขาอนุรักษ์มาประมาณสองร้อยกว่าปีแล้ว ชาวบ้านก็ได้ร้องเรียนขึ้นมาเรื่องนี้เนี่ยผมก็ดำเนินการที่จะรวบรวม พยานฐานที่จะสั่งฟ้องทางปปช.ต่อไป อันนี้นะอีกเรื่องหนึ่ง ที่ทาง จังหวัดภูเก็ต นะครับที่ผมไปในเรื่องของเกาะราชาใหญ่ แล้วก็ป่าพรุ ที่อำเภอถลางนะครับปรากฏว่า ทางอบต.ได้สร้างถนน ซึ่ง อ้างว่าเป็นถนนสาธารณะแต่ความจริงแล้วเนี่ย ถนนที่สร้างเข้าไปเนี่ยประมาณ ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าโลเนี่ย ใช้เงินจำนวนมหาศาล แล้วก็เป็นการทุจริตแล้วก็ ลุกล้ำเข้าไปเขตป่าพรุ แหล่งแลมซาไซต์ซึ่งเขาได้ตั้ง ขึ้นบัญชีเอาไว้นะครับเป็นมรดกโลก รวมทั้งที่เกาะสมุย นะครับที่มีการร้องเรียนกันอยู่ในขณะนี้ที่ชาวบ้าน ยกขบวนมาร้องเรียนที่วุฒิสภาเนี่ย ผมก็ลงไปดูที่เกิดเหตุ ในเรื่องของการขุดเจาะบ่อน้ำมัน ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าไม่น่าจะทำ เพราะว่าจะเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ นะครับ ชาวบ้านเนี่ยเขามีวิถีชีวิต ในการที่จับปลา นะครับหาของทะเล แล้วก็ อุตสาหกรรมก็คือการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่ยั่งยืน นะครับเขาก็ไม่ยอมนะครับก็มีการเสวนาพูดคุยกันว่ายังไงเขาก็ต้องต่อต้าน ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับไอ้การขุดเจาะน้ำมันเนี่ย มันไม่แน่บางทีก็จะเกิดอุบัติเหตุ อาจจะทำให้น้ำมันรั่วในประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองถ้าน้ำมันไม่รั่วเนี่ย การวางไอ้ไข่ปลาทั้งหลายแหล่เนี่ย มันก็จะ หายไป นะครับไปกระทบกระเทือนในเรื่องการวางไข่ปลา นะครับการประมง ของชาวบ้านเนี่ย มันก็จะไม่มี ผมคิดว่าวิถีชีวิตที่ยั่งยืนของชาวบ้าน ที่ดำเนินการอยู่นั่นคือในการท่องเที่ยวเพราะว่าไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติไม่ทำลายสภาวะอากาศด้วย อันนี้ บ้านเราเนี่ย ผมคิดว่าถ้าจะพัฒนาธิปไตยให้ดีเนี่ย เราต้องไปเริ่มต้นที่เยาวชนที่เด็ก นะครับให้เขามีความรู้ในเรื่องประชาธิปไตย นะครับแล้วก็ให้รู้ข้อดีข้อเสีย ในการซื้อสิทธิ์ขายเสียง เราต้องยอมรับว่า นักการเมืองที่เข้ามานั่งอยู่ในสภาแห่งนี้ ส่วนมากเลยนะครับ ต้องซื้อเสียงกันทั้งนั้น เพราะว่าอะไรประชาชนยังยากจนอยู่ เขาได้เงินไปเนี่ย ในการที่ไปลงคะแนนเสียง ได้ไปพันสองพันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ ไปได้เป็นเดือนไปซื้อข้าวสารได้หลายถัง แต่เราจะทำยังไงเนี่ย ให้ เยาวชนเราเนี่ยมีความรู้ว่า เขาไม่ควรจะ ขายสิทธิ์ขายเสียง นะครับต้องเลือกนักการเมืองที่เสียสละเข้ามาทำงานจริงๆ ประเทศเราเนี่ยเป็นเมืองการเกษตร เป็นสุวรรณภูมิ เมืองแผ่นดินทำเองทอง ขวานทองทำไมปู่ย่าตาทวดเราจึงเรียกว่าขวานทอง ก็เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติมาก มีป่าไม้มีเหมืองแร่ นะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในเรื่องจริงๆนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าประเทศเราเนี่ย พัฒนาในเรื่องการเกษตรให้เป็นมหาอำนาจ ในแหล่งอาหารโลก มันจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนชาวบ้านชาวช่องก็อยู่อยู่ดีมีสุขมีอาหารกินมีของใช้ต่างประเทศเนี่ยจะพัฒนาในเรื่องของการอุตสาหกรรม เดี๋ยวนี้ก็หมด คุณเห็นไหมครับว่าต่างชาติเนี่ยเข้ามาประเทศเราเนี่ย ไม่ว่าจะประกอบรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเป็นมลพิษเป็นสารพิษ เขาไม่ไม่เข้าไปอบไป ทำในประเทศเขาเขาเข้ามาในประเทศเราเราก็ได้เพียงแต่ค่าแรงงานเท่านั้นเอง ในการทำงาน แต่ว่าเทคโนโลยีต่างๆเราไม่ได้ นะครับผมยังอยากจะเบียงบอลให้ทาง รัฐบาลหันกลับมาดู ในเรื่องของการเกษตร ในเรื่องของการรักษาสภาพป่าไม้ จะทำยังไงให้ป่าไม้เราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ นะครับ แล้วก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์แล้วผลิต สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นอาหารเนี่ย นำไปสู่ในระดับโลกได้ อันนี้จะดีกว่า นะครับ รวมทั้งจะทำยังไงให้เยาวชนเนี่ยทุกคนเนี่ย มีความรู้โดยเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ว่าเด็กในกรุงเทพเนี่ย มีเทคโนโลยีในการเรียนการสอน ครูบาอาจารย์สอนมีความรู้ แต่เด็กต่างจังหวัดเนี่ยเทคโนโลยีก็ไม่มี ความรู้ต่างๆก็มี เวลามาสอบเอนทรานซ์ สู้เด็กในกรุงเทพไม่ได้ เพราะว่าการสอนการเรียนไม่เหมือนกัน เราถ้าหากว่า ครูบาอาจารย์เนี่ย ถ้ามีการเรียนการสอนที่เท่าเทียมกันเนี่ยเด็กต่างจังหวัดก็รู้เท่ากัน ใช้เทคโนโลยีทาง TV วงจรปิดหรืออะไรก็ว่าไป สอนให้เด็กต่างจังหวัดเนี่ยที่ยากจนเนี่ยเขาได้มีความรู้ นะครับเขาจะสมองเขาจะพัฒนาขึ้นมา เขาจะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แต่เขาก็สามารถที่จะเลือกนักการเมืองที่เสียสละเข้ามาทำงานจริงๆ บ้านเราก็จะดีขึ้นมา เมืองเราเป็นเมืองศาสนาพุทธ ขอให้เข้าใจลึกซึ้ง คำว่าศาสนาและนำเอามาใช้เป็นประโยชน์ ในชีวิตประจำวัน ในชีวิตครอบครัว แล้วก็ในส่วนราชการ ใช้หลักธรรมะ เข้ามาบริหารจัดการเนี่ย บ้านเมืองเราก็จะอยู่อย่างสงบ ไม่ลบลาฆ่าฟันกัน ไม่เลือกสีเลือกฝ่าย เพราะว่าทุกคนก็คือคนไทยเหมือนกันทั้งนั้น นะครับ ผมเป็นวุฒิสมาชิกในระบบสรรหา สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ย ผมก็หมดวาระแล้ว นะครับ แต่ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย ได้เปิดโอกาสให้ ลงเลือกสรรหาได้อีกหนึ่งครั้ง ผมก็คงจะต้อง เดินต่อไป นะครับในในการลงรับสมัคร แต่ว่า จะได้หรือไม่ได้นั้นมันก็แล้วแต่ โชค วาสนา นะครับ แล้วแต่ ท่านที่สรรหาเราเข้ามาตั้งเจ็ดองค์กร นะครับ เมื่อถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย ผมก็คงไม่พ้นหน้าที่ในสิ่งที่ ผมถนัดในการทำงานก็คือ ในการที่จะช่วยเหลือประชาชน ให้ได้รับความเป็นธรรมในสังคม นะครับ ในหน้าที่ศึกษาตรวจสอบ ในเรื่องการทุจริต เราต้องยอมรับนะครับ ต่างชาติเนี่ย ก็มาทำการวิจัย นะครับ ในเอเชียเนี่ยเราเป็นอันดับที่สี่ นะครับ ถ้าต่างประเทศเนี่ย ทั่วโลกเนี่ยเป็นอันดับที่สามสิบแปด ถ้าหากประเทศไทยเราเนี่ย ไม่มีการทุจริต บ้านเราเจริญ บ้านเราเจริญ ฉะนั้นจึงบอกเลยว่าเราต้องปลูกฝังอุดมการณ์ให้กับเยาวชนเราเด็กเราเนี่ย ให้มีความรักชาติบ้านเมือง รักความเป็นธรรม เสียสละในการทำงาน แล้วก็มองดูว่าใครดีใครชั่ว เลือกนักการเมืองที่ดีๆเข้ามาทำงาน เพราะนักการเมืองนั้นเขามีหน้าที่มากำหนดนโยบาย ในการทำงาน ลงสู่ประชาชน เอาภาษีของพวกเราเนี่ย เอาไปใช้ ถ้าหากเอาไปใช้เต็มเม็ดเต็มหน่วยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย บ้านเมืองบ้านเมืองเราเจริญ ฉะนั้นจึงอยากเห็นประเทศเราเนี่ย มีนักการเมืองที่ดีๆ ฉะนั้นจึงต้องอาสาสมัครเข้ามาทำงานอีกครั้งหนึ่งถ้าโชคดีนะครับก็จะทำให้ดีที่สุด นะครับเพราะว่าผมเป็นข้าราชการที่เกษียณอายุแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรแล้ว อันนี้คือทำงานเพื่อแผ่นดิน